ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Hunty Zombie นะครับผมนะ วันนี้เราอยู่กันในช่อง TaNueng_TV นะครับ ซึ่งวันนี้มันมีตัว เป็นอาชีพใหม่เข้ามาเนาะซึ่งมันเป็นตัวกรรไกรนะครับผมนะ ซึ่งพี่ก็ยังไม่ได้ลองเลยนะครับผมแต่ค่อนข้างสวยเลยนะเพิ่งสุ่มมาได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมนะมันจะอยู่อันที่3เนาะเป็นคลาสระดับ mythic นะครับผมใครที่ยังไม่ได้หาก็อย่าลืมไปหากันด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องออร่านะครับผมหรือว่าตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าออร่าได้ไหมออร่ายังไม่มีอะไรเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะเอาไปคู่กับออร่าดูนะครับผมแล้วก็เรื่อง skin นะครับ skin ตอนนี้มันก็มีอยู่ในนี้นะเหมือนจะ มันจะเป็น skin เดิมนะครับ แล้วก็จะมีพวก emote เข้ามานะครับผม emote เข้ามาก็คือพวกท่าเต้นต่างๆนานาเนาะอันนี้คือ <laughs> ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะโอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ลองเข้าไปเล่นอาชีพนี้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอลงเฮ้ยมีแบบใหม่เข้ามาด้วยโอเค มีด่านใหม่เข้ามาด้วยนะ นี่ไหนๆเราก็ลองละเดี๋ยวไปลองดูกันว่าเฮ้ยแบบเป็นยังไงนี่ตาแรกเลยนะคือพี่เข้ามาสุ่มอะไรเสร็จปุ๊บพี่ก็แบบ อัดคลิปเลยนะครับโอเคว้าวเล่นยังไงล่ะเนี่ย วัดโอ๊ย โอ๊ย แล้วเราลง nightmare เลยอ่ะวู้ตายแล้วแย่แล้วไหวหรือเปล่า ไหวอยู่แหละมั้ง เฮ้ยมันฟันช้ามากเลยอ่ะ เอ๊ะมันเป็นเพราะว่าพี่วิ่งช้าด้วยหรือเปล่า skill 2ว้าวสวยมากๆเลยว้าว แต่วิ่งช้ามากเลยมันดูเหมือนกรรไกรหนักๆยังไงไม่รู้อ่ะ โอเค มา skill 3ครับ skill 4ว้าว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  โอเคว้าว ว้าวว้าว เปิดแวมไพร์เลยแล้วกันนะครับขออนุญาตนะ เพราะว่าด่านใหม่พี่ไม่ชินเลย ว้าว สวยงามแต่ถ้าจะสวยกว่านี้ถ้าเอาตัวสัตว์เลี้ยงออกนะครับ ขออนุญาตเอาสัตว์เลี้ยงออกแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเพชรนะครับโอเค ขออนุญาตเอาสัตว์เลี้ยงออกเลยนะครับแล้วก็เอาออร่าเข้ามา โอเค ไปยังไงต่อล่ะเนี่ย ขึ้นไปข้างบนเหรอ เอ๊ะไปยังไง อ๋อไปฝั่งนู้นหรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะไปยังไง เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> ไปยังไงตอนนี้ ไปทางไหนอ่ะ ขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้ มันบอกอยู่ฝั่งนู้นอ่ะต้องวนกลับไปเหรอบ้า ไกลมากเลยนะน่ะ โอ้ไม่นะ แวมไพร์ก็จะหมดแล้วด้วย โอเค อาจจะต้องวนกลับไปจริงๆฮะ เหลือตัวนึงเหรอ บ้ามาลงมาเหลืออะไรก่อนตอนนี้ โอเค วัดเหลือตัวนึงเหลือเนี่ย ว้าว ว้าว เป็นการงับ เป็นการงับกรรไกรคล้ายๆกับเราตัดกรรไกรอ่ะ งับเออ หลงเหลือไหมไม่มีนะ เป็นการงับกรรไกร โอเค โอเค ว้าวอาชีพนี้ก็เล่นโอเคอยู่นะ เอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลย โอ้โห skill แรงมาก skill โคตรแรงนี่ยังไม่ได้ใส่ passive อะไรเลยนะเนี่ยพี่ยังไม่ได้ไปสุ่ม reroll ให้มันเลยนะอันนี้แค่แบบ pure ๆของมันเลยนะ ว้าว อือหือแรงมาก แรงจริงยอมรับเลย เอ๊ะ ยังเหลือตัวไหนอีกอ่ะเอาตรงนี้ ไอ้ด่านนี้แอบงงอยู่เลย โอเคอยากรู้ว่าบอสเป็นยังไงอ่ะบอสใหม่มีไหม เอ้า เปลี่ยนเหรอเชฟอีกละ ว้าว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  นี่ไง จะเอาใช่ไหม <laughs> แต่ด่านแอบไกลอยู่นะเนี่ยแต่อาชีพมันดีนะ อาชีพดีมากเลยอ่ะ เล่นคู่กับแวมไพร์นี่น่าจะเหมาะเลย ไม่ไงล่ะ โคตรแรง เพื่อ โคตรแรงแรงมาก แรงเวอร์เลยถึง skill ถึงปกติตีปกติมันจะแบบไม่ค่อยแรงขนาดนั้นก็เหอะ แต่ skill มันดีมากเลยอ่ะ นี่เป็นยังไงล่ะโคตรแรง เอาเรื่องจัดเลยนะแนะนำให้หาเลยนะถือว่า เฮ้ยถือว่ามันเล่นดีนะ skill มันรวบดี เฮ้ยมันสวยอะสวยตรงไอ้ตรงกรรไกรมันอะ ดูแบบใส่ออร่าแล้วมันดูแบบเฮ้ยได้อะ ไหนไหนอยู่ไหนต้องกองมาให้หมด skill หนึ่งก็ตายหมดแล้วเนี่ย อะไรอะทำไมมันมืดอย่างเงี้ย ทำไมมืดอย่างเงี้ย มืดมากเลยอะ What เอ้า เอ้ายังไม่หมดหรออะไรอะมันติดบั๊กอะไรล่ะเนี่ย ติดบั๊กอะไรล่ะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันคนดูมันติดบั๊กอะไรไม่รู้ เอาอะไรอะฝั่งนู้นคืออะไรอะ เอ้าแล้วต้องไปยังไงอะ What ไอ้ด่านนี้มันแอบซับซ้อนอยู่นะเนี่ยต้องวนกลับไปเหรอ โอ้โห ทางงงมาก แต่ก็นะ แอบเล่นยากอยู่นะนี่ หมายถึงด่านนะ ขอบ่นเรื่องด่านหน่อย <laughs> ด่านแอบเล่นยากอยู่ด่านมันกว้างมากเลยอ่ะ เนี่ยมาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย โอ๊ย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  เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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 เจ้าคือตัวอะไร แล้วประเด็น เราลงไหนแม่ด้วยไงประเด็นโอ้โหว้าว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมองอะไรไม่เห็น ว้าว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 แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะถ้ามาอย่างนี้นี่แป๊บหนึ่งเลยนะครับเปิดแวมไพร์ วิ่งเข้าไป โอ้ เราลงไหนแม่มาด้วยแม่ทำเหมือนเก่งวะซัด โอ้ โอ้ เอาไปนะ เฮ้ย เฮ้ย ว้าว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 อย่ากระโดดอย่ากระโดดอย่ากระโดดเข้ามา ไอ้ด่านนี้นี่มัน อย่าหาเล่นนะน้องๆไม่รู้ว่ามันได้เงินเยอะหรือเปล่านะแต่ต้องรอดูก่อนว่าพี่จะผ่านหรือเปล่า พี่กด nightmare มาด้วยประเด็นอะ ว้าว <laughs> โอ้แอบยากมากเลยอะ โอ้ยไปทางไหนอีกแล้วเนี่ย ไอ้ด่านนี้ยากมากเลยนะว่าทำไมแมปมันกว้างจังเลยอะ เปิดทีเดียวเลยได้ไหม ว้าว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  เกลียดมากเลยตัวกระโดดขึ้นหัวเนี่ยเชฟกุ๊ก ไอตัวกุ๊กไอตัวเชฟเกลียดมากเลยอ่ะ โอเค โอ้โห ว้าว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 แป๊บนึงนะเปิดแวมไพร์เปิดแวมไพร์ กระโดดปึ๊บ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 เปิดแวมไพร์ลากมาปึ๊บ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  ลากมาทีเดียว ชุบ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 ออกมาครับออกมา อือหือ โอเคโอ้ทำไมมันกว้างจังเลยมันยังไม่ถึงบอสเหรอ ฮะนี่จริงจังปะเนี่ย ว้าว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 มันเกาะติด เกาะขา เกาะขา ไอ้ด่านนี้มันเจอแต่ตัวน่ารำคาญอ่ะ มันเจอแต่ตัวน่ารำคาญอ่ะโอ้ยไม่นะ ว้าวว้าวว้าวตัวระเบิดเต็มเลยว้าวแป๊บนึงว้าวอะไรเนี่ยอะไรอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย สะใจมากๆเลยเวลากด skill เยอะๆทีเดียว เอ๊ะพี่ได้ยินเสียงอะไร เดี๋ยวนะ พี่ได้ยินเสียงอะไรตอบแตบตอบแตบ ว้าวว้าวว้าว มันหนีมันหนีมันหนี หนีไปไหนล่ะเชฟ ถึงบอสหรือยังอ่ะยังเหรอ จริงจังปะเนี่ย3/1นี่จริงจังเอ๊ะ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  ฮะ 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 ฮะอะไรอะฮะ ฮะเกิดอะไรขึ้น What ก็นะครับนะ <laughs> ก็ถือว่าอาชีพนี้ค่อนข้างดีนะครับผมนะโอเคครับ <laughs> เจอกันฮะในคลิปต่อไป